ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สมาธินิมิตในขณะที่ทรงแสดงธรรม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้า 226 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 12 หน้าที่ 460 ข้อที่ 490 อัคคิเวสนะ ก็เราสำนึกอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้แสดงธรรมะ แก่บริษัทเป็นจำนวนร้อยๆอาจจะมีคนสักคนหนึ่ง มีความสำคัญอย่างนี้ว่า พระสมณโคดม แสดงธรรมปรารภเราคนเดียวเท่านั้นดังนี้ อัคคิเวสนะ ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลย ตลอดเวลาที่ตถาคต ยังแสดงธรรมอยู่โดยชอบ เพื่อประโยชน์ให้มหาชนรู้แจ้ง อยู่โดยท่าเดียว อัคคิเวสนะ เรานั้นหรือ จำเดิมแต่เริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีจิตเป็นเอก ดังเช่น ที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำดังนี้